เพราะการดำเนินชีวิตที่รีบเร่งของคนในสังคมปัจจุบัน จึงละเลยในเรื่องของสุขภาพ ทั้งเรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือการดูแลเรื่องการขับถ่ายให้เป็นเวลา จึงเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคต่างๆที่สำคัญคือ โรคริดสีดวงทวารหนักเฟริซิเต้ขอเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก เป็นยาแผนโบราณที่มีความปลอดภัยสูง ประกอบไปด้วยตัวยาสมุนไพรที่มีสารออกฤทธิ์สำคัญต่างๆเช่น เพชรสังฆาต โกดน้ำเต้า และตัวยาอื่นๆอีกหลายชนิด ซึ่งล้วนมีส่วนช่วยเสริมสรรพคุณในการบรรเทาริดสีดวงทวารหนักการันตี เจ็ด วัน ฟอร์ ไม่ต้องทรมาน ไม่ต้องอายหมอ และช่วยในการระบายท้อง ยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนัก เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ในเครือ Dr.สาโรช สนใจสั่งจองผลิตภัณฑ์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก ศูนย์ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟริซิเต้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช